กฎแห่งกรรม เรื่อง คนโง่มีอำนาจ ตัณฑุลนาฬิชาดก พระบรมศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภพระโลหุทายีเถระ จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำว่า ในสมัยนั้นท่านพระทัพพมัลลบุตรได้เป็นพระภัตตุเทศของสงฆ์ เมื่อได้แสดงสลากภัตเป็นต้นแต่เช้าตรู่ บางครั้งภัตดีก็ถึงแก่พระอุทายีเถระ บางครั้งภัตไม่ดี ในวันที่ได้ภัตไม่ดีนั้น พระอุทายีเถระก็จะกระทำโลงสลากให้วุ่นวายและกล่าวว่า พระทัพพมัลลบุตรเท่านั้นที่รู้เพื่อให้สลาก หรือพวกเราไม่รู้หรือ เมื่อพระอุทายีนั้นทำโรงสลากให้วุ่นวายอยู่ ภิกษุทั้งหลายได้ให้กระเช้าสลากด้วยคำว่า เอาเถิดท่านนั่นแหละ จงให้สลากเดี๋ยวนี้ จำเดิมแต่นั้น พระอุทายีนั้นได้ให้สลากแก่สงฆ์ ก็เมื่อจะให้ย่อมไม่รู้ว่านี่ภัตดีหรือภัตไม่ดี หรือว่าย่อมไม่รู้ว่า ภัตดีตั้งไว้ในโรงนู้น ภัตไม่ดีตั้งไว้ในโรงนั้นย่อมไม่กำหนดว่าบัญชีแสดงยอดจำนวนอยู่ในโรงโน้น ในเวลาที่ภิกษุทั้งหลายยืน ก็ขีดเส้นที่พื้นหรือที่ข้างฝามีอันให้รู้ว่าในที่นี้บัญชีที่ตั้งลำดับนี้ยืนในที่นี้ วันรุ่งขึ้นในโรงสลากมีภิกษุน้อยกว่าบ้างมากกว่าบ้าง เมื่อภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นน้อยกว่ารอยขีดก็จะอยู่ต่ำ เมื่อภิกษุทั้งหลายมากกว่ารอยขีดก็จะอยู่สูงขึ้น พระอุทายีนั้นเมื่อไม่รู้บัญชีที่ตั้งลำดับจึงให้สลากไปตามหมายรอยขีดนั้นๆลำดับนั้นภิกษุทั้งหลายจึงกล่าวกับพระอุทายีนั้นว่า ดูก่อนอาวุโสอุทายี ธรรมดารอยขีดจะอยู่ต่ำหรืออยู่สูงก็ตามเถอะ แต่ภัตดีตั้งอยู่ที่โรงโน้นภัตไม่ดีตั้งอยู่ที่โรงนี้ พระอุทายีก็จะโต้ตอบภิกษุทั้งหลายจึงกล่าวว่า ถ้าเมื่อเป็นอย่างนั้นเพราะเหตุไร รอยขีดนี้จึงตั้งอยู่อย่างนี้ เราจะเชื่อพวกท่านได้อย่างไร เราเชื่อตามรอยขีดนี้ ลำดับนั้น ภิกษุหนุ่มและสามเณรทั้งหลายจึงกล่าวกับพระอุทายีนั้นว่า ดูก่อนอาวุโสอุทายี เมื่อท่านให้สลากอยู่ ภิกษุทั้งหลายพากันเสื่อมลาภ ท่านไม่สมควรให้สลาก จงออกไปจากโรงสลากนี้เสีย แล้วฉุดคร่าออกจากโรงสลาก ขณะนั้นในโรงสลากได้เกิดความวุ่นวายขึ้นมาก พระบรมศาสดาได้ทรงสดับดังนั้น จึงตรัสถามพระอานนท์เถระว่า อานนท์ในโรงสลากมีความวุ่นวายอะไรเป็นเรื่องราวเหล่านั้น พระอานนท์เถระได้กราบทูลเรื่องนั้นแด่พระตถาคต พระบรมศาสดาตรัสว่า อานนท์อุทายีกระทำความเสื่อมลาภแก่คนอื่น เพราะความที่ตนเป็นคนที่ไม่ฉลาดมิใช่บัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนก็ได้กระทำแล้วเหมือนกัน พระเถระทูลอ้อนวอนพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อตรัสในเรื่องนี้ให้แจ่มแจ้ง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงกระทำเหตุอันระหว่างภพปกปิดไว้ให้ปรากฏดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลได้มีพระราชาพระนามว่าพรหมทัตอยู่ในพระนครพาราณสีแคว้นกาสี ในการนั้นพระโพธิสัตว์ของเราทั้งหลายได้เป็นพนักงานตีราคาของพระเจ้าพรหมทัตนั้น ได้ตีราคาช้างและม้าเป็นต้น และแก้วมณีกับทองเป็นต้น ครั้นตีราคาแล้ว ให้มูลค่าอันสมควรแก่พันธะนั่นแหละ แก่เจ้าของพันธะทั้งหลาย แต่พระราชาทรงมีความโลภเพราะความเป็นผู้มักโลภนั้น พระราชานั้นจึงทรงดำริอย่างนี้ว่า พนักงานตีราคาคนนี้เมื่อตีราคาอยู่อย่างนี้ไม่นานนัก ทรัพย์ในวังของเราจะมีความหมดสิ้นไปได้ เราจะตั้งคนอื่นให้เป็นพนักงานตีราคา พระราชานั้นทรงให้เปิดสีหบัญชร ทรงทอดพระเนตรดูพระลานหลวง ทรงเห็นบุรุษชาวบ้านคนหนึ่ง ผู้ทั้งเหลวไหลและเป็นคนที่โง่เขลาเบาปัญญา จึงทรงพระดำริว่า ผู้นี้แหละจะอาจกระทำงานในตำแหน่งพนักงานตีราคาของเราได้ จึงรับสั่งให้เรียกเขาเข้ามา แล้วตรัสว่า เธอจะอาจทำงานในตำแหน่งพนักงานตีราคาของเราได้ไหม บุรุษนั้นทูลว่าอาจพระเจ้าค่ะ พระราชาจึงทรงแต่งตั้งบุรุษผู้โง่เขลานั้นไว้ในงานของผู้ตีราคา เพื่อต้องการรักษาทรัพย์ของพระองค์ ตั้งแต่นั้นบุรุษผู้โง่เขลานั้น เมื่อจะตีราคาช้างและม้าเป็นต้น กล่าวตีราคาเอาตามความชอบใจทำให้เสียราคา เพราะเขาดำรงอยู่ในตำแหน่ง เขากล่าวคำใดคำนั้นนั่นแหละเป็นราคา ครั้งนั้นพ่อค้าม้าคนหนึ่งนำม้า500ตัวมาจากแคว้นอุตราปทะ พระราชารับสั่งให้เรียกบุรุษนั้นมาให้ตีราคาม้า บุรุษนั้นได้ตั้งราคาม้า500ตัวด้วยข้าวสารทนานเดียว ก็แลครั้นตีราคาแล้วจึงกล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงให้ข้าวสารหนึ่งทนานแก่พ่อค้าม้า แล้ว ให้พักม้าไว้ในโรงม้า พ่อค้าม้าจึงไปยังสำนักของพนักงานตีราคาคนเก่า บอกเรื่องราวนั้นแล้วถามว่า บัดนี้ควรจะทำอย่างไร พนักงานตีราคาคนเก่านั้นกล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงให้สินบนแก่บุรุษนั้น แล้วถามอย่างนี้ว่า ม้าทั้งหลายของพวกข้าพเจ้ามีราคาข้าวสารทนานเดียวก่อน ข้อนี้รู้กันแล้วแต่ข้าพเจ้าประสงค์จะรู้ราคาของข้าวสารทนานเดียว เพราะอาศัยท่าน ท่านจักอาจเพื่อยืนอยู่ในสำนักของพระราชา แล้วพูดว่า ข้าวสารหนึ่งทนานนี้มีราคา ชื่อนี้ ถ้าเขาพูดว่าจักอาจ พวกท่านจงพาเขาไปยังสำนักของพระราชา แม้เราก็จักไปในที่นั้นด้วย พ่อค้ารับคำพระโพธิสัตว์แล้วให้สินบนแก่นักตีราคา แล้วบอกเนื้อความนั้น นักตีราคานั้นพอได้สินบนเท่านั้นก็กล่าวขึ้นว่า เราจะอาจตีราคาข้าวสารหนึ่งทนานได้ พ่อค้าม้ากล่าวว่าถ้าอย่างนั้นพวกเราจงพากันไปยังราชสกุล แล้วได้พานักตีราคานั้นไปยังสำนักของพระราชา พระโพธิสัตว์ก็ดี อำมาตย์เป็นอันมากแม้เหล่าอื่นก็ดี ได้พากันไปแล้ว พ่อค้าม้าถวายบังคมพระราชาแล้วทูลถามว่า ข้าแต่สมมุติเทพข้าพระองค์ได้ทราบว่า ม้า500ตัวมีราคาเท่าข้าวสารหนึ่งทนาน แต่ข้าวสารหนึ่งทนานมีราคาเท่าไหร่ ข้าแต่สมมุติเทพขอพระองค์ได้โปรดถามพนักงานตีราคาพระเจ้าค่ะ พระราชาไม่ทราบความเป็นไปนั้นจึงตรัสถามว่าท่านนักตีราคาผู้เจริญม้า500ตัวมีราคาเท่าไหร่ พนักงานตีราคากราบทูลว่า มีราคาข้าวสารหนึ่งทนานพระเจ้าค่ะ พระราชาตรัสถามว่าช่างเถิด ม้าทั้งหลายมีราคาข้าวสารหนึ่งทนานก่อน แต่ข้าวสารหนึ่งทนานนั้นมีราคาเท่าไหร่ บุรุษผู้โง่เขลาผู้นั้นกราบทูลว่า ข้าวสารหนึ่งทนานย่อมมีค่าเมืองพาราณสีทั้งภายในและภายนอกพะยะค่ะ ได้ยินว่าในการก่อนนั้นบุรุษผู้โง่เขลา อนุวัตตามพระราชา จึงได้ตีราคาม้าทั้งหลายด้วยข้าวสารทนานหนึ่ง ได้สินบนจากมือของพ่อค้า กลับตีราคาเมืองพาราณสีทั้งภายในและภายนอกด้วยข้าวสารทนานหนึ่งนั้น ในการครั้งนั้น เมืองพาราณสีได้ล้อมกำแพงประมาณ12โยชน์ แคว้นทั้งภายในและภายนอกเมืองพาราณสีนี้ประมาณ300โยชน์ บุรุษผู้โง่เขลานั้นได้ตีราคาเมืองพาราณสีทั้งภายในและภายนอกอันใหญ่โตอย่างนี้ด้วยข้าวสารหนึ่งทนานฉะนี้ พระโพธิสัตว์ได้ฟังดังนั้นเมื่อจะถามจึงกล่าวคาถานี้ว่า ข้าวสารหนึ่งทนานมีราคาเท่าไหร่ พระนครพาราณสีทั้งภายในและภายนอกมีราคาเท่าไหร่ ข้าวสารทนานเดียวมีราคาเท่าม้า500ตัวเทียวหรือ อมาตย์ทั้งหลายได้ฟังดังนั้นจึงพากันตบมือหัวเราะทำการเยาะเย้ยว่า เมื่อก่อนพวกเราได้มีความสำคัญว่า แผ่นดินและราชสมบัติหาค่าไม่ได้ ในว่าราชสมบัติในเมืองพาราณสีพร้อมทั้งพระราชาอันใหญ่โตอย่างนี้ มีค่าเพียงข้าวสารทนานเดียว โอ้ ความเพียบพร้อมของพนักงานตีราคา ท่านเป็นพนักงานตีราคา ดำรงอยู่ตลอดกาลมีประมาณเท่านี้ณที่ไหนกัน ท่านเหมาะสมแก่พระราชาของพวกเราทีเดียว ครั้งนั้นพระราชาทรงละอาย ให้ฉุดกล้าบุรุษผู้โง่เขลานั้นออกไป แล้วได้พระราชทานตำแหน่งพนักงานตีราคาแก่พระโพธิสัตว์ตามเดิม พระโพธิสัตว์ได้ไปตามยถากรรมพระบรมศาสดา ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วตรัสเรื่องสองเรื่องสืบอนุสนธิต่อกันไป แล้วทรงประชุมชาดกว่า พนักงานตีราคาผู้เป็นชาวบ้านโง่เขลาในกาลครั้งนั้น ได้เป็นพระโลลุทายีในบัดนี้ พนักงานตีราคาผู้เป็นบัณฑิตในการนั้นได้เป็นเราเองตถาคตนี้แล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ